สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ
ค่ะวันนี้เรามีรถสวยเข้าใหม่นะคะ รุ่น Limited Edition มาแนะนำกันค่ะ คันนี้เลยค่ะ CLA สองห้าศูนย์ AMG นะคะ เป็นรุ่นพิเศษ White Art Edition นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ค่ะ
และไมล์ของเขานะคะอยู่เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับ warranty ศูนย์ต่อเนื่องนะคะ จนถึงเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ในส่วนของราคานะคะ พิเศษสุดๆสำหรับเดือนมีนาคมเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วคันนี้มันมีความ limited ยังไงบ้างคะน้องพลอย
ค่ะ สังเกตได้จากตัวเบาะนะคะ มีความสปอร์ตมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ
อืม
โดดเด่นมากๆเลยค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของช่องแอร์ของเขานะคะ ตกแต่งด้วยขอบสีขาวนะคะ ทำให้ดูหรูหราและก็สปอร์ตมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ
ค่ะ หรือจะเลือกผ่อนแบบบอลลูนนะคะ ค่างวดผ่อนสบายๆค่ะ หรือถ้าเป็นในนามนิติบุคคลนะคะ สามารถนำไปหักภาษีได้สูงสุด สามหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ